โอเค จากนั้นให้เราทำการกดดูตัวอย่าง โอเค ปึ๊บ เรากำลังเตรียมหน้าตัวอย่างสำหรับสตรีมแบบสดของคุณโปรดรอสักครู่ มันก็ขึ้นว่าเริ่มสตรีมนะครับ จนกว่าปุ่มนี้จะใช้การได้นะครับ เราถึงจะ live stream ได้นะครับ โอเคปึ๊บ อันนี้ก็คือจะส่งข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ
เร็ว
ทำไง
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยมัน stream เร็ว
ไหนไหนตัวเองส่งลิงก์มาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูว่ามันดูได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์เหรอลิงก์
ก๊อปลิงก์มา
คัดลอก ว่านี่ลองดูใช่ลิงก์นี้เปล่าวะ เฮ้ยลิงก์นี้เปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกลิงก์นึงเฮ้ยลิงก์นี้ลิงก์นี้ไม่ใช่ลิงก์นั้น
มีสัตว์
ไม่ใช่ลิงก์นั้นไม่ใช่ลิงก์นั้นคัดลอก
เร็ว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 
นี่ไงส่งไปแล้ว ลิงก์ที่สอง มัน stream ได้วะ
เฮ้ย เฮ้ยมึง stream
ลิงก์นั้นไม่ใช่ลิงก์นั้นคัดลอก
เร็ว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 
วะ
เร็วเร็วเร็วว่ามัน
นี่ไงส่งไปแล้ว ลิงก์ที่สอง
เดี๋ยว ตัวเองปรับ
ภาพไหม
โอเคชัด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 
มันต้องไปปรับ ถ้าจะให้ภาพชัด
เฮ้ ย ตัวเองส่งโปรแกรมกล้องมาเร็วเร็วเร็วสอนเขาด้วย
<laughs>
ชัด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  เร็ว
มันต้องไปปรับ ส่งแล้ว ถ้าจะให้ภาพชัด
เฮ้ย
คัดลอก
ตัวเองส่งโปรแกรมกล้องมา
คัดลอก
เร็วเร็วเร็วสอนเขาด้วย
<laughs>
ชัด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 
ทำง่ายโอ
เร็ว
มันต้องไปปรับ ส่งแล้ว ถ้าจะให้ภาพชัด
เฮ้ย
คัดลอก
ตัวเองส่งโปรแกรมกล้องมา
คัดลอก
เร็วเร็วเร็วสอนเขาด้วย
<laughs> ทำง่ายโอ
ตัวเองส่งโปรแกรมกล้องมา
มันช้ากว่าของเรานิดเดียวเองเนาะ
น่ารักที่สุดเลยก่อน
ก็ <coughs> เขาหยุด stream ก่อนได้ไหม
น่ารักมากเลยเขาจะ
<laughs>